สวัสดีครับน้านักตกปลาทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมบ่าวใต้เขยอีสาน วันนี้ผมพามาที่ วันนี้ ผมมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำประแสครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้า ผมกำลังรอไตกับทีมงาน มา รับไปขึ้นเกาะ วันนี้หมายที่ผมจะไปคือเป็นหมายเกาะ ก็นี่เดี๋ยวผมเนี่ยแสงยามเช้าอย่างสวยครับ ชอบบรรยากาศอย่างนี้ครับ ตอนเช้า มีแสงลำไรของแสงอาทิตย์แสงแดดอ่อนๆ ตอนนี้ เราอยู่กันที่ เขาเรียกไง ที่ขึ้นเรือท่าเรือของ ไต เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบๆครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเกาะ ต่างๆ อันนี้เราอยู่กันฝั่งหนองม่วงเก่าครับผม ฝั่งหนองม่วงเก่า ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่า หมายอะไร รู้แค่ว่าตอนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้คือหมายคือฝั่งหนองม่วงเก่า ฝั่งนู้น ที่มีแทงน้ำนะครับ เนี่ย ไอ้ฝั่งนั้นน่าจะเป็นหน้าเขื่อนครับผม ส่วนเกาะที่เราจะไป คือเกาะนี้ครับ เกาะที่เราคือเกาะนี้ที่เราจะไปใช่หรือเปล่า แต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนที่ผมเคยมากับอาจารย์ผมจารเลอร์ ผมจะไปเกาะนั้นกับจารเลอร์นะถ้าผมจำไม่ผิด ไต่นี้ไต่เรามานี่เรามาของไตเอกครับผม เกาะนี้อีกเกาะหนึ่ง ตรงนี้อีกเกาะหนึ่ง บรรยากาศรอบๆครับ แสงสวยเชียว ก็มีน้านักตกปลาท่านอื่นๆก็อยู่ตามเกาะครับ ยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันบนเกาะครับผม มาแล้ว ตัวแรก
วัดทุกที่สิ
กินอยู่ตอนไหน
ดูทั้งสามฟัง
เริ่มมาแล้วเว้ย
เกี่ยวกัน
เกี่ยวกัน
ตะเพียน
โอ้ยเหยื่อผมก็ไม่นี่เหมือนกันนะไม่ออก นี่เราเอา
เพียนไง
ยกเลยนี่มาแล้ว ตะเพียนตัวแรก
ตะเพียนตัวแรกครับผม
หลังจากรอมาครึ่งชั่วโมง
ใส่นี้ครับโอ้โห ใสสวยครับผม เต็มปาก ไม่รู้ว่าปลาอะไร
ไปนู่น มันมีหินนะครับอยู่ข้างหน้านี่ครับ
สวิงฮะ ปลานิลเนี่ยดูแล้ว
เดี๋ยว ทำไมขาหล่อนเลย
โอ้ยเพียน
เอาเร็วๆลงไป เอาหลุดแล้วโอ้
โอ้ยอะไร ทำไมไม่ดึงไว้
โอ้
ยอยู่แม่ให้ลงไปเอานี่แม่ โอ้ย โอ้ตัวใหญ่นะตัว
มาแล้วเว้ยตัวแรกกู
เอาขึ้นบนก่อนแม่งเดี๋ยว นี่อีก มาแล้ว หลังจากวัดเป้ามา2 รอบ ตัวแรก
กล้องถ่ายไหม
เอาแล้วครับ
เหมือนปลานิลเลยอ่ะ
ตรงนี้ โอ้ยพาไปติดนี่ พาไปติดต่อข้างล่าง
เดี๋ยวปล่อยก่อน ปล่อยก่อน
เสร็จแล้ว
เหมือนปลานิลเลยตัวนี้ เพียนไซโล โอ้โหตะเพียนแต่ละตัว ใส่ยังงามเลยว่ะ ดีดี
อ้าว
ดูเลย เอ้ย
มาอีกตัวแล้วตัวที่3
มาโห ดูไซส์โชว์ไซส์หน่อย
โอ้โหดูไซเบอร์เพียนนี่ครับ โคตรปลาตะเพียน พอๆกันเลยกับตัวที่หลุดไปอ่ะ
เดี๋ยวที่ไป ไอ้นี่นะ ทำอยู่ไหม
นี่ไซส์ สวย ตัวที่3
นี่ตะเพียน นี่ตะเพียนในไซส์สวยๆงั้น
ผมกำลังจะพูดว่านี่ กำลังจะพูดว่าหมายปลาเด็กๆ ตั้งเลย
ไป เข้า
เอา ได้ก็
ได้นี่ครับแม่เปลี่ยนเหยื่อได้เลยอ่ะ
ลูกน้องถามบอกได้ตัวหรือยัง
ไม่น่าถาม
แล้วตะเพียนก็มาอีกตัวหนึ่ง
ลมแบบนี้แต่เช้าปะ
ตอนเพิ่งจะมาลมตอน10 โมงได้ไหมลม
เนี่ยผมว่าต้องน้าต้องอยู่แล้วล่ะ
ถ้าไม่รีบก็อยู่ได้สัก5 โมงถึง6 โมงเนี่ย
เออ
จะลองดูปลา
เดี๋ยวมันเข้าช่วงเย็นๆนะ
วัวแม่งหมดอีก
เดี๋ยวตักหน่อยตัวสุดท้ายเนี่ย
อ่า
นี่ก่อนจะกลับ
เขาโชว์ฝีมือเขาปล่อยปลามาเยอะนะ
เฮ้ยตักมาสองตัวแล้วเมื่อกี้
เออ นี่มือปล่อย
โอ้ยตัวใหญ่นะนี่
ตะเพียนใหญ่มาก
ตะเพียนใหญ่นะนี่วิ่งอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้โหตัวนี้
มาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งตัวที่5
เราตัวเดียวเสียวทั้งวันครับ
เป็นที่น้ำเลยครับรอบเกาะก็ไม่มีกิน ลงแพ้แต่เช้าก็เลยตัวเดียวฝั่งนู้นไม่มี
ธรรมดาแต่บรรยากาศดีมากเลยผมชอบบรรยากาศ ดีมาก ถ้าค้างคืนนะเจ๋วเลยนี่
เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือค้างคืน
เต็มๆเลยมั้งนะทางตกนะ
ต้องถามไตว่าปลาน้ำเป็นยังไงยังไงก่อน เพราะรอบนี้มาแบบ ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรเลย
ตอนนี้ค้างคืนได้ป่ะครับ
ได้
ปกติถ้าข้างหน้าใช่ไหมช่วงนี้
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค้างคืนได้ว่ะ
นี่ครับ
เอาไงล่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ถ้าไม่รีบ
นะเอาไงนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 ก็ตอนนี้รอเวลาให้ไต่มารับครับผม วันนี้ผลประกอบการทั้งหมด ปลากิน 11 ครั้ง พลาดไป 4 ได้ตัว 7 ก็มีตัวที่ได้ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่ง ก็ถือว่าเป็นตะเพียนไซส์สวยครับปลาตะเพียนล้วนเลย ไม่มีปลานิลไม่มีปลาเลยวันนี้ ไต่เขาบอกว่า ทางเขื่อน ทางอ่างเก็บน้ำประแสเขาดูดน้ำจากคลองขึ้นมา ซึ่งไต่เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า สีน้ำมันขุ่น ทำให้การกินเหยื่อของปลาเปลี่ยนไป หรือว่าเหยื่อผมไม่ดี แต่ผมมั่นใจเหยื่อผม ก็พอใช้ได้อะนะ แต่ปัจจัยหลายๆอย่างครับ ทำให้เรานักตกปลาทุกท่านแล้วครับ ถือว่ามาเรียนรู้หาประสบการณ์ เพื่อจะนำเดินในการทำเหยื่อ ตกปลาต่อไป วันนี้ก็ถือว่าได้การเรียนรู้ที่เยอะครับ ได้มาพักผ่อนได้มารู้ว่า น้ำถ้าน้ำเปลี่ยนสีปลาไม่กินลมแรงแค่ไหนปลาไม่กิน ก็วันนี้ยังไงก็ ฝากนาๆนักตกปลาทุกท่าน กดติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ